วันนี้จะเดินไปซื้อของนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ไกลอะค่ะ ก็เลยต้องเดินเอา
Are you still recording?
ฮะ
Are you still recording?
Yes.
Oh my God.
<laughs> No, I can.
Pause.
ฮะ
Pause.
มากเลยนะคะ สวยอะ เขาจะไม่เน้นสีสันนะคะ จะไม่มีสีฟ้า สีเขียวเหมือนบ้านเรา เขาจะมีแค่ 2-3 สี สีน้ำตาล สีขาว สีดำ อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นสีขาวออกดำ สวยอะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เงียบมากเลยค่ะ ช่วงโควิดนี้ไม่มีใครออกมาเดินเล่นเลยนะคะ แถวนี้จะใกล้สนามบินฮีทโธร ฮีทโธรแอร์พอร์ตใช่ไหมคะ
No buy, so they have to cover the waste.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาออกไปเดินเล่นนะคะ วันนี้อุณหภูมิก็ 2 องศาค่ะ ไม่หนาวมากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบบ้านนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอกลับมุมกล้องก่อนนะคะ ตรงไหน เนี่ยนะคะ บริเวณรอบบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะ สวนหลังบ้านก็ ช่วงนี้ฤดูหนาวนะคะ ก็ไม่มีดอกไม้เท่าไหร่ ก็จะเป็นแบบ ดูเป็นแห้งแล้งไปหมดนะคะ ไม่มีใบไม้เลย ก็จะมีนิดหน่อย ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆ เรามาทางนี้นะคะ สองหลังนี้จะเป็นห้องเก็บของค่ะ นี่ก็จะมีเขียวให้ดู ใบไม้สีเขียวให้ดูบ้างนะคะ แต่ไม่ค่อยมีดอกอะค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นดอก เขาเรียกอะไรอ่ะ จำชื่อไม่ได้ มันหอมมากค่ะ สีม่วง จำชื่อไม่ได้ว่ามันเป็นดอกอะไร เดี๋ยวถ้าจำชื่อได้ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะ แล้วก็มาอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นที่เก็บของเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านนะคะ วันนี้มีแดดค่ะ แต่ว่าก็2องศา ก็ถือว่าหนาว แต่ก็ดี ดีตรงที่มันมีแดดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับเข้าบ้านกัน โอเค ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะ พื้นที่แถวนี้เขาจะแบบ มันจะมีบ้านติดๆกันนะคะ แต่ก็ไม่ติด ก็ถือว่าโอเคอะค่ะ ก็ไม่รู้สึกอึดอัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็เป็นส่วนตัว โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ